ดูดวงชาวราศีกุม พ้นวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ในโชคชะตาตกตำแหน่งเทวดามาช่วย ครับเทวดามาช่วยก็มีรวยสิครับครับผมเทวดามาช่วยสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันแต่ในการที่ท่านจะทำให้เทวดามาช่วยในโชคชะตาต้องตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังตั้งใจหมายท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการที่ท่านอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างมันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การที่ท่านส่งมอบถ้วยถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ดวงชะตานี้จะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีสุขสมสมหวังดังใจหมายปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าเปรียบเสมือนนะครับโอกาสทองเข้ามาน้อยเท่านั้นเองไม่ใช่ดวงดวงชะตาของท่านไม่ดีไม่ใช่ครับ แต่บ่งบอกถึงว่าโอกาสทองท่านมาน้อยท่านควรที่จะต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆโชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งตะมูลมนต์เสน่ห์มนต์จันทราชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่นตกตำแหน่ง The Sun นะผมแสงสว่าง The Sun บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบ The High Pen บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวบุญกุศลวาสนา พระราชินีถือดาบประหารประหารนับศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนก็แปลว่านางฟ้าบนสวรรค์เข้ามาช่วยเราแล้ว เราจะได้ผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาได้มาลายหายไปสิ้นโยนออกไป ครับผมเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังเป็นยังไงครับผมท่านจะได้พลิกจากร้ายกลายเป็นดีครับผมปลดหนี้ปลดสินดวงชะตาเปิดมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้จะได้ไปเที่ยวกับเขาบ้างทำงานหนักมาเยอะ เพราะฉะนั้นท่านควรที่ต้องครับส่งมอบเรื่องราวต่างๆบอกกล่าวเล่าสิบถึงเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าหรือว่าเทวดาประจำตัวของท่านถ้าท่านเชื่อเรื่องดวงชะตานะครับ ครับจุดธูปบอกกล่าวบอกเทวดาหรือทำบุญกรวดน้ำครับกรวดน้ำส่งมอบให้แก่เทวดาของตนโชคชะตานี้จะได้ผ่านเรื่องร้ายๆให้มาลายหายไปสิ้นดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคเปรียบเสมือนดวงชะตาท่านไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นัก ครับผมสามดาบสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่งหกดาบ วงบอกได้เลยว่าดวงนี้ต้องตรงผ่านแม่น้ำวิปโยชน์ผ่านพ้นไปให้ได้ รับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาบาเดบาดังสุขสมสมหวังดังใจหมาย The Magician บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะได้ประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งเหรียญนำพาซึ่งความสำเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาอัศวินขี่ม้าส่งมอบด้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเทวดาบินมาหาส่งมอบโอกาสให้ท่านไม่เอาหรือ เพราะฉะนั้นรับเอาไว้เถอะนะจ๊ะ ครับผมเอ็มเพสบังเกิดขึ้นนกน้อยบินส่งมอบเรื่องราวต่างๆเข้ามาท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายเงินทองนับด้านขวามือถือคทาบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงด้านซ้ายมือถือดอกบัวบ่งบอกถึงความตั้งมั่นในคุณงามความดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งที่ดีนะผมแต่ต้องระวังกับคนอิจฉาให้ร้าย คนใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาดวงชะตาจะต้องพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ถึงเวลากาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นท่านต้องถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งพัฒนานะครับผมในดวงชะตาครับผมการที่ท่านสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ในโชคชะตาควรที่จะต้องพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ชอบสิ่งที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่งชาลอตนักรบกล้าได้กล้าเสียมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเต็มกำลัง ครับผมถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องทำอะไรบางอย่างขออนุญาตเสียงหมอซันนะเสียงหมอซันด้วยนะ ผมก็เลยต้องเป็นเสียงแบบนี้นะเสียงมันหมดครับผมการพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งที่ดีครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงชะตาของท่านจะมีการตัดสินใจ ครับผมการตัดสินใจจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาครับผมเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆที่เกิดความซึมเศร้าในโชคชะตาท่านต้องโยนให้มันทิ้งไปมาลายหายไปสิ้นปราบศัตรูหมู่มารให้เหี้ยนเตียนด้วยบุญกุศลวาสนา ครับผมปัญหาต่างๆซึมเศร้าให้ท่านหลบหลีกนะก็แปลว่าในโชคชะตาไม่เอาซึมเศร้านะครับ ครับคุณมิอันควรที่จะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องซึมเศร้า ครับผมดวงชะตาถ้าคุณเชื่อเรื่องดวงชะตาคุณจะไม่เอาเรื่องซึมเศร้านะครับครับเรื่องซึมเศร้าจะไม่เกิดขึ้นกับตัวเรา ครับผมเราจะเอาแต่คุณงามความดีและความสุขสนุกสนานครับผมเพราะฉะนั้นเงินทองเป็นของนอกกาย แต่ว่าไม่มีนะครับก็หาใหม่ได้ ไม่ต้องกลัว เพราะฉะนั้นการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มท่านจะได้รับโอกาสถ้วยทองจังหวะดีๆพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอัศวินขี่ม้าถือดาบก็แปลว่าในช่วงชะตาต้องพร้อมที่จะไฟ พร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดีสิ่งชั่วร้ายสิ่งต่างๆอย่าไปสนใจนะผมเราจะอยู่กับความสุขในคุณงามความดีแล้วผมมองนั่งมองเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าโอ้โห หล่อเหลือเกินล่ำบึกนะผมซิกแพคเป็นมาร์ทครับผมถ้ามองนางฟ้าบนสวรรค์โอ้โหใส่ชุดไทยลื่นเริงสังสรรค์ร่ายรำเต้นระบำเพลงกองเพราะฉะนั้นนางฟ้าน่ารักเหลือเกินเซ็กซี่เย้ายวนครับเพราะฉะนั้นเราจะไปหาสวรรค์บนสวรรค์ชั้นฟ้าเราไม่ไปนรก ครับผมเราก็ต้องสร้างคุณงามความดีนะครับกลุ่มของเราเราก็ต้องสร้างคุณงามความดีการที่ท่านยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆเราเปรียบเสมือนเด็กน้อยที่พร้อมที่จะไฟ ครับจะสู้กับคนที่มีอำนาจบารมีวาสนามันก็ต้องคิดพินิจไตร่ตรองเพราะว่าแจ้เจ้ากรรมนายเวรเราก็เหนื่อยแล้วเพราะฉะนั้นเราอยู่ของเราอยู่กับเทวดาของเราไม่ต้องไปข้องเกี่ยวอะไรกับใครมากมายก็ตกตำแหน่งครอบครัวดูแลครอบครัวให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขายทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรืองซื้อขนมนมเนยเอามาแจกลูกหลานตัวเองนะครับลูกหลานคนไหนไม่มีขนมเราก็มาซื้อมาแจกนะ เขาให้เขาดีใจ ครับผมถ้าเขาไม่ดีใจเราก็ไม่ซื้อ เอาซื้อให้เฉพาะกับคนที่ดีใจนะครับคนไหนไม่ดีใจเราไม่เมตตาไม่ใช่ไม่รักเขานะรักเขาแต่ว่าเขาเขาไม่ดีใจเราก็ไปซื้อให้ทำไมอ่ะ ครับผมเราก็ต้องซื้อให้กับคนที่เขาดีใจเพราะฉะนั้นให้ทานก็ต้องให้กับคนที่เขาดีใจการส่งมอบรื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุขสี่เหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาต่อแต่นี้ไป ครับผมสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับ ถึงแม้ปัญหาต่างๆมันต้องรีบแก้ไขเพราะว่าดวงชะตาของท่านเป็นยังไงมีดปักลงมา นับสี่ดาบบ่งบอกถึงว่าอะไรนอนไม่หลับนั่งปัญหาต่างๆมันเกิดความเบื่อหน่ายครับผมเพราะฉะนั้นท่านควรที่ต้องนั่งตัวดำรงตรง ครับตัวตรงครับผมทำจิตใจให้มั่นดวงชะตาจะเปิดครับผมและท่านอาจจะมีเกณฑ์ชะตาได้ค้นพบได้พบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพนั้นดวงชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งที่ดีแล้ว ครับอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับกดไลค์ให้หมอซันด้วยนะจ๊ะเสียงหมดแล้วต้องกดไลค์ก่อนนะครับกดไลค์หมอซันด้วยแล้วขอให้ท่านแช่มชื่นครับกดไลค์ไม่ได้เงิน นะครับไม่ได้เงินแต่ได้กำลังใจหัวใจพองพองโต โอ้มีคนกดไลค์ให้หมอซันด้วย <laughs> รักสุดๆรักนะจ๊ะมากรักที่สุดในโลกนะที่รักจ๋า นะจ๊ะขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ